ทุกคนดูในถ้วยกิ๊กซะก่อนปลาแซลมอนนะคะ
แซลมอน
เที่ยวญี่ปุ่นฤดูร้อนของกินอะอร่อยเยอะมาก กินได้แบบไม่อั้นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงไปเลย บริการคือครบครัน กาแฟก็ฟรี
เท่าไรก็ได้นะครับสุดยอดนะ
คุ้มมากอะ
ก็มากจริงๆน้ำน้ำ
โดโมโดโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดีให้ให้
วันนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเราจะมีโรงแรมสุดคุ้ม
ให้โย ลนเลน
ที่ฮอกไกโดมาฝากกันบอกได้เลยว่า
Hokkaido です
service ครบครันอาหารเช้าดีมากแล้วคือแบบแกมันเป็นบริการที่แบบตอบโจทย์คนไทยที่สุดนั่นเองนะคะ
ね
หวังว่าทุกคนจะชอบถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า
行きましょう。
พาทุกคนมาดูอาหารเช้าก่อนใช่ไหมมิจิ
เคใช่
อันนี้เป็นข้าวซูชินะคะ
อันนี้ข้าวซูชิ
นี่ข้าวซูชิ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ทุกคนนี่ไข่ปลาแซลมอนนะคะ
อันนี้ก็กินไม่อั้น
กินไม่อั้นแต่เช้ากลับมาอีกแล้ว
ใช่แต่ที่นี่สุดยอดไม่ใช่ไข่ปลาแซลมอนอย่างเดียวหอยเชลล์โฮตาเตะ
โอ้ยทุกคนอันนี้เป็นหอยเชลล์
ใช่ Hokkaido โฮตาเตะดังนะครับปลาบุรี
ใส่ไปเลยจ้ะ อุ้ยอันนี้ปลาบุรี
บุรีแล้วก็บุรีไขมันเยอะๆนะครับ
โอ้ยบุหรี่น่ากินมาก
แล้วก็แซลมอน
มีแซลมอนด้วยนะคะทุกคนดูนี่โอ้โหน่ากินมาก
และไส้อีก
ท็อปปิ้งอีกสักครั้ง
น่ากินมาก
ฉ่ำมาก แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในเมื่อโรงแรมอยู่ Hokkaido และเมืองนี้เนี่ยหอยดังมาก นี่หอยอันนี้หอยอะไรไม่ใช่
หอยซึบ
อันนี้หอยซูบุนะคะ ที่เมืองนี้ดังมาก
ใช่หอยซึบย่าง
และช่วงฤดูร้อนอ่ะ
เนี่ย
ดังที่สุด อันนี้คือหอยเชลล์
โฮตาเต้ไม่ก็
ตัวเดียวไม่พอ
ไม่เป็นไรกินไม่อั้น
นี่กินไม่อั้นตั้งแต่เช้า
กินหลายตัวก็ได้นะครับ
สุดยอด
อันนี้เมลอนของ Hokkaido ด้วยโอ้เมลอนอร่อยสุดๆ
มาเริ่มกันที่อาหารเช้านะคะ เมื่อกี้พาดูไปแล้วนิดหน่อย และนี่อยู่ในมือกิ๊กแล้ว อาหารเช้า ทุกคนดูในถ้วยกิ๊กซะก่อน เริ่มจากไข่ปลาแซลมอนนี่ใส่มาแบบจุกๆฉ่ำๆอย่างนี้
ช่ำๆมาก
โอ้โห ปลาแซลมอนนะคะ
แซลมอน
แล้วนี่ด้านล่างขาวๆนี่ไม่ใช่ปลาหมึกนะจ๊ะ อันนี้คือหอยเชลล์
โฮตาเต้
และนี่ยังเป็นปลาบุหรี่ด้วยนะคะทุกคนดูนี่ข้างล่างยังมี
โอ้โห อีกนะครับ
top ไข่ปลาแซลมอน ข้างล่างจะมีข้าว อันนี้เป็นเหมือนข้าวด้งเนาะ แต่ถ้าใครแบบไม่อยากกิน carb เลยอะ
ซาชิมิอย่างเดียว
ซาชิมิก็ทำได้ <laughs> น่ากินไหม เริ่มจากคำแรก อืม ไข่ปลาแซลมอนฉ่ำๆอืม
โอ้โห
อิตาดากิมัส อืม อร่อยมาก ไข่ปลาแซลมอนยังแบบสด กัดไปมีความกรึบอยู่เลยอ่ะ อืม ปลาบุหรี่ อืม อร่อยมาก ขอไข่เชลล์ด้วย ยาวๆเลย อร่อยปะล่ะ อืม หอยเชลล์หวานมากอร่อย แนะนำมากที่นี่นะคะอยู่ที่ฮอกไกโดฮอกไกโดฤดูร้อนเนี่ยของกินจะอร่อยมากโดยเฉพาะหอย
หอยเชลล์ของฮอกไกโดด้วย
แล้วนี่
เนี่ย
หอยเชลล์ย่างกินได้แบบไม่อั้นที่สำคัญเป็นหอยเชลล์ของฮอกไกโด
อันนี้ก็กินมาเอง
อืม เนื้อหนึบสดอร่อยมากทุกคนหอยเชลล์ฮอกไกโดอ่ะขึ้นชื่ออยู่แล้วแล้วมาฤดูร้อนเขาบอกอร่อยที่สุดอยู่แล้วของกินเยอะมากจริงๆแบบโหไม่ได้มีเยอะจนมองไม่ทั่วแต่ทุกอย่างน่ากินและเป็นของที่แบบมีคุณภาพปลาแซลมอนย่างเห็นปะปลาแซลมอนย่างไม่เหมือนที่อื่นเลยชิ้นหนาน่ากินมาก
เน่ ชิ้นหนาชิ้นใหญ่
อืมไม่เค็มด้วยอร่อยมากและนม นมก็ฮอกไกโด อืมโอ้ นมหอมละมุนมากนมฮอกไกโดนี่คือขึ้นชื่อเรียกว่าเป็น top โลกเลยนะ
สุดยอดนะ เน่
สังเกตไหมว่าพวกขนมต่างๆของฮอกไกโดก็อร่อยเป็นเพราะว่าเนยนมเขาอะดีโอ้โหดีมากขออีกสักนิดได้ไหมผลไม้เมลอนไหมจ้า
ใช่ของฮอกไกโดด้วย
เมลอนก็ของฮอกไกโดเหรอ
ใช่ถ้ามาหน้าร้อนมีเมลอนนะครับ
เห็นไหมเที่ยวญี่ปุ่นฤดูร้อนของกินอะอร่อยเยอะมาก อืม
อันนี้ก็กินมายัง
หอม หวาน กินได้แบบไม่อั้นทุกคนลองคิดมูลค่ามาโต๊ะนี้ดูว่าถ้าเราเอาเงินไปซื้อเองหอยเชลล์ฮอกไกโดซาชิมิต่างๆรวมถึงนมฮอกไกโดแล้วก็เมลอนฮอกไกโดเราต้องใช้เงินขนาดไหนแต่ว่าถ้ามาพักโรงแรมนี้กินได้ไม่อั้นเลยจ้ะ โอ้โหมิจิมัน advance ว่ะ
อันนี้ อันนี้
ท็อปปิ้งไข่ออนเซ็น
ท็อปปิ้งไก่ออนเซ็นแล้วก็
อือห
ช่ำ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 ไข่ปลาแซลมอนいただきますอร่อยมาก
ื อ เป็นยังไงคะหลังจากที่ดูห้องอาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
สุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนมาดูห้องกันบ้างเอาจริงๆก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอันนี้เป็นทางเข้าเดินสะดวกสบายจริงๆมันไม่มันไม่ได้แบบยาวมากนะมันน่าจะประมาณแบบว่าสองเมตรแต่ว่าเวลาเข้ามาแล้วนี่ซ้ายมือของทุกคนจะมีที่แขวนเสื้อผ้าได้สไตล์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมเนาะ
นี่ กวนนะ
ฉีดเสื้อผ้าแบบไปกินคงกินข้าวมาอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถวางกระเป๋าเดินทางตรงนี้ก็ได้แล้วตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะจะไปแปรงฟงแปรงฟันเนี่ยอุปกรณ์เขาจะมีอยู่ตรงนี้หมดเลยไดร์เป่าผมแปรงสีฟันที่โกนหนวดแล้วก็ตู้เย็นอยู่ด้านล่างเต้นเต้น
นี่ เต็งเต็ง
เปิดไปมีน้ำให้สองขวดแต่ปกติเนาะหลายๆที่ก็มีน้ำแต่ความไม่ปกติคือนี่มีของกินอีกแล้วอะ
Yes
อันนี้เป็นพุดดิ้งมะม่วงเออน่ารักมากเข้าไปในนี้ห้องน้ำอันนี้เป็นโซนชักโครกแล้วก็แล้วตรงนี้เป็นประตูเปิดปิดจะเป็นห้อง
<laughs> นี่นะ ให้หยก
shower นั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นของโพลานะคะไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมนวดแล้วก็
ชาวบ้านนะครับ
body soft นะคะอาบให้แบบสะใจระหว่างที่อยู่นี่คือใช้เยอะๆใช้ฉ่ำๆได้เลยแล้วหอมมากนะคะคนไทยแบบว่าชอบอย่างแน่นอนเนาะแต่ว่าเห็นปะจะไม่มีอ่างอาบน้ำเพราะว่าโรงแรมนี้เขาจะมีออนเซ็นด้วยตอนนี้ห้องเราอยู่ชั้นสิบสามออนเซ็นอยู่ชั้นสิบสามโคตรดีออกจากห้องไปปุ๊บเข้าออนเซ็นได้เลยถ้ายังอยู่ชั้นอื่นก็อาจจะแบบกดลงกดลิฟต์นิดหน่อยแต่ว่าด้วยความแบบว่ามีบุญมีวาสนา
นี่ โอ้ดีมาก
จริงๆมีประตูเปิดปิดปิดประตูก็แยกเปียกแห้งสมมติแบบเพื่อนอาบน้ำแล้วแบบออกมาแต่งตรงแต่งตัวสบายพื้นที่กว้างมากอ่ะเดี๋ยวฉันจะนอนให้เธอดูโอ้ดูดิ ตรงนี้กว้างมากเอาไว้นั่งแบบเวลาซื้ออะไรมากินก็สไตล์คนไทยนั่งพื้นได้เลยแล้วจะมีเก้าอี้ตัวนี้ตัวเดียวนะไม่รู้ว่านั่งมาทำอะไรเหมือนกัน <laughs> ตื่นเช้ากินกาแฟเอานี่มีกาแฟให้ด้วยจ้ะกาแฟสด
ใช่ คาเฟ่สดด้วย
กาแฟสดอย่างนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ทีวงทีวีต่อให้ดูแล้วไม่เข้าใจแต่ก็เปิดให้ได้ยินเสียงญี่ปุ่นเป็น feel แบบว่าฉันถึงญี่ปุ่นแล้วนะจ๊ะจริงๆโรงแรมนี้จะมีแบบสองเตียงด้วยแต่ว่า
ห้องมีนะครับ
เราจองมาเป็นแบบเตียงใหญ่หนึ่งเตียงไปเลยก็สบายๆแล้วก็นี่เลยบรรยากาศวิวดีมากเธอด้วยความอยู่ต่างจังหวัดเนาะมันจะไม่มีแบบตึกสูงๆมาบังรู้สึกว่าไม่อึดอัดแล้วก็แบบได้วิวแบบกว้างๆเห็นวิวเมืองแบบนี้นะคะข้อดีของห้องนี้ก็คือปลั๊กเยอะมากเข้ามาข้างหน้าก็มีตรงหัวเตียงก็มีตรงโต๊ะเนี่ยก็มีเรียกว่าปลั๊ก
เนี่ยมีเยอะมากจริงๆ
เยอะตอบโจทย์จะชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จแบตอะไรใครจะมาทำงานเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่า work from home เนาะ ด้วยความที่บอกว่าห้องเราอยู่ชั้นสิบสามบีอองเซ็นนี่หน้าห้องนึกว่าตู้ไอติมไม่ใช่อันนี้เป็นหมอนเย็นดีมากเลยอะไปแล้วเหมือนตอนคนไปทำหน้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ ใช่
เชื่อไหมตอนที่มาทีแรกอะเต็มตู้เลยตอนนี้เหลือสองอันนี่เลยโอ้ยดีมากแช่อองเซ็นเสร็จมากินไอติม
เนี่ย
มีหลายรสชาติด้วยมีแบบเคลือบช็อกโกแลตธรรมดาหรือแบบมีหลากหลายอย่างนะคะกลางคืนมีไอติมแล้วนี่มีไมโครเวฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะมาใช้ได้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นอองเซ็นอันนี้ห้องผู้หญิงแล้วมีห้องผู้ชายด้วยเข้าได้ถึง ตีหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ I think ถึงที่หนึ่งออนเซ็นถึง
โอ้ไอติมกินได้ถึงตีหนึ่ง
สิบโมงเช้า
เหรอองเซ็นเข้าได้ถึงสิบโมงเช้านั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าไปเข้าสี่ทุ่มกลัวคนเยอะตีหนึ่งดีกว่าได้จ้ะ
มาเร็วร้อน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  ร้อนจังราเมนตั้งแต่สามทุ่มครึ่งถึง
ห้าทุ่มชั่วโมงครึ่งกินฟรีเหรอ
เท่าไรก็ได้นะครับ
กี่ถ้วยก็ได้เหรอ
ใช่
มากินราเมงต่อเพราะว่าฟรี
แต่เมื่อกี้กินซาชิมิอย่างเดียว
จริงๆก็คืออิ่มแล้วแหละแต่พอเห็นของฟรีก็อยากกินนะเนาะ
ไม่ใช่อยากกินต้องกิน <laughs> อร่อยมาก
อร่อยไหม
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะครับ <laughs> พอแล้วไม่ใช่กินข้าวไปแล้วเมื่อกี้กิ๊กเห็นมีเครื่องดื่มด้วย
เอาอีกไหมนะ มีกาแฟด้วยนะครับแล้วก็ที่ตอนเช้านะครับที่ออนเซ็นมียาคูด้วยโอ้โหสุดยอด
ใช่ตอนเช้าออนเซ็นมียาคูและตอนนี้ยังมีกาแฟตอนเช้าก็มีกาแฟ
สุดยอดนะ
คุ้มมากอ่ะ
ก็มากจริงๆ
เธอไปเอากาแฟมาเหรอ
กาแฟสองแก้ว ใช่
เธอจะเอามากาแฟมาทำไมอีกสองแก้ววะไหนเมื่อกี้เธอก็มาไหมทุกคนดูนี่เมื่อกี้อ่ะวิจิมันก็เอากาแฟมาสองแก้วแล้วนี่มันเอามาอีกสองแก้วนี่สี่แก้วเธอจะมาทำไมสี่แก้ว
ดูนี่ ใช่ ตอนนี้อยากกินนมแก้วแล้วก็พรุ่งนี้เช้าหนึ่งสองว่าไม่กินแล้วก็อีกหนึ่งว่าน่าจะกินเค้กแต่ว่าถ้าเค้กไม่กินก็ไม่กินสองแก้ว
อ่ะ แล้วทำไม กาแฟสามแก้วตอนเช้าอะนะ
เป็นปกติ
โอ้โหพี่งงมากว่าเมื่อกี้ตอนที่กลับมาโรงแรมอะพี่จิมันก็หยิบมาแล้วสองแก้วนะนี่ก็เออเออเข้าใจนะสรุปคือกลางคืนกินหนึ่งแก้ว
ใช่ ใช่อยากกินนมแก้วตอนนี้
เดี๋ยวตอนเช้ากินกาแฟสามแก้วคาเฟอีนนี่คือทำอะไรเธอไม่ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวคอยดูเลยตอนเช้ากี้ไม่กินกาแฟแน่นอนใครกินกาแฟตอนเช้าสามแก้วเหมือนมิจิเขียนคอมเมนต์มาได้แต่ถ้าใครตกใจอย่างที่กิ๊กกำลังตกใจกดสองมาเลย
ตอน
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงแรมนี้นะคะยังไม่ได้บอกชื่อโรงแรมเลยโรงแรมนี้มีชื่อว่า
โอเคทุกคน ねคุ้มมาก Dormy Inn PREMIUM Kushiro
Kushiro นั่นเองนะคะ
はいよ。
Dormy Inn เนี่ยกิ๊กกับมิจิเคยรีวิวกันบ่อยมากสำหรับกิ๊กกับมิจิถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะเพราะว่ามีออนเซ็นด้วยและที่สำคัญก็คืออาหารเช้าตอบโจทย์คนไทยนั่นเองนะคะ
ねはいよ。
บริการคือครบครันกาแฟก็ฟรีเลิศๆเลยแล้วก็มีไอศครีมด้วยมียาคูด้วยออนเซ็นก็มีนั่นเองนะคะและที่สำคัญออนเซ็นสามารถเข้าได้ยาวๆ
โอ้โหดีเนี่ย
ไปจนถึงเช็คเอาท์นั่นเองก็เลยมีความรู้สึกว่าประทับใจก็เลยค่อนข้างที่จะรีวิวบ่อยแต่ว่าด้วยความเขามีหลายสาขาครั้งนี้เราก็เลยมารีวิวที่สาขาฮอกไกโดอยู่ที่เมือง
ねKushiro。
Kushiro นั่นเองนะคะแนะนำมากๆกิ๊กกับมิจิก็มากันครั้งแรกแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีรีวิวอื่นๆฝากติดตามด้วยใครมีแผนที่จะมาเที่ยวฮอกไกโดฤดูร้อน
ね
และหาที่เที่ยวใหม่ๆหาโรงแรมที่พักฝากดูคลิปต่อไปแล้วก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้เพราะว่าคุ้มมากแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
バイバイ。